สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้นะคะ เป็นวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคมค่ะ วังกระแจะจังหวัดตราดพายุมิตโมเข้าอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ ตกตั้งแต่ ตี 5ค่ะ ตอนนี้ยังไม่หยุดเลยค่ะ พายุมิตโมค่ะ เข้าวังกระแจะจังหวัดตราดต้อนรับ วันออกพรรษานะคะ พายุแตงโมเพิ่งจะหมดไปนะคะ พายุมิตโมก็มาต่อเลยค่ะ ดูสิคะ ท้องฟ้าเยิ้มเลย ฝนตกหนักมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตกตั้งแต่ตี 5แล้ว ตกไม่หยุดเลย ฟ้าก็แรงด้วย ฟ้าแรงมาก แล้วตอนมาถ่ายคลิปนี้เคลียร์ต้อง ปิดโหมดเครื่องบินน่ะ อันตราย นี่นะคะ วังกระแจะจังหวัดตราดค่ะ พายุมิตโมเข้าแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคมค่ะ พายุมิตโมเข้าแล้วนะคะ วังกระแจะจังหวัดตราดค่ะ รายงานจากเคลียร์นะคะ พายุต้อนรับเข้าพรรษาเอ้ยไม่ใช่เข้าพรรษาค่ะ พายุต้อนรับออกพรรษาค่ะ พายุมิตโม วังกระแจะจังหวัดตราดนะคะ